จับจับบ่จับจับจับไว้บ่จับไว้ ออกออกไกลๆจังหน่อย สวัสดีครับผมบ่าวรุ่งอีสานมักม่วนครับผมวันนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งบั้งไฟโบกครับผมบั้งไฟโบกของ ราชาโบกดำหรือว่าสร้างบอลนะครับอันนี้ผมกะมาเฮ็ดน้ำเพิ่นอันนี้ใส่มือของเพิ่น อ่าลองเฮ็ดเองนะครับแล้วก็ให้อันนี้ลูกศิษย์สร้างบอล อ่าแล้วก็บอกวิธีผมผมไปเฮ็ดเองอันนี้นะครับนี่แต่ว่าเป็นมือของเพิ่นแล้วก็โบกเนี่ย ติดเอง แต่ว่ากับโบสวย อ่ารายละเอียดบ่สวยปานใดนี่มาเบิ่งของเพิ่นบาดนี้นี่ของแท้ อ่ามืออาชีพ อืมลองมืออันนี้เป็นเป็นมือชุด ชุดใหม่ชุดใหม่เห็นบ่
ชุดใหม่ครับ
เออชุดใหม่ลองเบิ่งว่ามันจะเป็นจังไดเนาะ อันนี้ของผมผมว่าจะไล่ ราคาร้อยวิ ว่ามันจะเกินบ่ <laughs> จะมาเบิ่งนำกันเดี๋ยวเบิ่งบั้งนี้ก่อนอ่าเพราะว่าอันนี้เพิ่นลองจูดบั้งนี้ก่อนว่ามันจะ เดี๋ยวจักวิ มันก็ค่ำนำตอนนี้ก็ประมาณเกือบหกโมงละเนาะ แต่ว่ามันก็แจ้งอยู่ เอออีกอย่างหนึ่งผมผมเฮ็ดโบกผมบ่ได้วัดซ้ำเอ้พี่น้องสังเกตบ่ อันนี้บั้งมันจะยาวกว่ากว่าโบกโบกสั้นๆอันนี้คือกันว่าสมมุติว่ามันสอดนี่มันก็สิบ่ได้ไหม้โบกนะแต่ว่าอันนี้ผมเฮ็ดผิดบาดนี้
แม่น
เนี่ยเสมอดากเลยครับมันสอดมันก็สิไหม้โบกมันโอกาสถ้ามันไหม้โบกนี่มันสิเป็นจังไดมันสิลงจังได
อืม มันก็บางเทื่อก็หัวแล่นบางเทื่อก็หัวเสียบ
เออสิบ่สมบูรณ์เนาะโอ้อันนี้อันนี้เฮ็ดผิดรอบหน้าก็สิต้องตัดเฮ็ดโบกให้มันสั้นๆซ้ำนี่ให้ตัวนี้มันโผล่ออกมาเพื่อมันไหม้ดากโอเคเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเบิ่งบั้งนี่
สิ สิบ่สมบูรณ์ปานใด
ไปเลย
อ่ะไปเลยเบิ่งนำกันว่าจะเป็นจังได โอ้จับจับบ่จับจับจับไว้บ่จับไว้
บ่ครับ
บ่จับไว้ ว่า ไปแล้วโอ้
ไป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 
สุดยอดเลย
ไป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 ซ้อมเราไป
โอ้ย ไปเรื่อยๆ ตาเปล่าเบิดซิดบันคุณเดี๋ยวขวกข้างขวกข้างอยู่แหม
โอ้เขาเมฆเรียบร้อย
เขาเมฆ โอ้
เขามี
เมฆต่ำ
ส่องบ่เห็นบ่ครับ
เขามี
โอ้มันเข้าเมฆ
เขาเมฆเขาเมฆ
กล้องบ่สามารถส่องทะลุเมฆได้เมฆได้ โอ้เมฆมันอยู่ต่ำ คันลักษณะแบบนี้คือคือบ่เห็นมันบ่
บ่ครับ
หัวติดเลย ที่ถอดแล้วเด้ว่าหันมาที่ถอดแล้วมันไปหมุนเขาเมียกเลย
โอ้ กล้องสองตัว ก็เบิดสิทธิ์เพราะว่าเมฆมันอยู่ต่ำเนาะ บั้งไฟโบกแถมมันอร่อยอีกต่างหากเออ
เฮ้ยรอบนี้มือคือสูดีเหรอวะ
ขนาดบัง ขนาดบั้งไฟใหญ่ก็ยังหาย
บอกแล้วมันฮึบ
จุดเส้นเครื่องฟงแห้งอะ
มันฮึบมันฮึบมันฮึบใส่เยอะยังวะ
ทุกเรื่อง
ก็ถือว่าลำโตนี่ผ่านแล้วล่ะ สุดยอด สุดยอดแฮง
โหดแห้งโหดแห้งมือกันเจ้า
นี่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 
โอเคเดี๋ยวมาเบิ่งบั้งของผมบานว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่
โบกเราหลวมบ่เช็คให้เรานะ
ฮะ เอาเช็คเช็คเช็คเบิ่งก่อนว่ามันหลวมบ่เดี๋ยวให้เอ่อ ลูกศิษย์สร้างบอลจัดการให้อ่าผู้เพิ่นเทรนผมเฮ็ดได้นี่อันเนี้ยแต่ว่าปกติผมก็เฮ็ดอยู่แต่ว่าเฮ็ดแบบ
อยู่อยู่ครับ
เอ่อ เฮ็ดแบบจังได๋ล่ะจุดแบบ เล่น นะครับแต่ว่า
โอ้ครับถอดเหล็กเลยป่ะครับ
ถอดเหล็กเลยถอดเหล็กเลยโอเค ไป โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะจุดบังนี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปจุดบังนั่นก่อนเดี๋ยวเอาบังนั่นมาจุดก่อน เดี๋ยวนี่เพิ่นมีบั้งไฟน้อยขายน้ำนี่อยู่ร้านค้า นี่ บังบังหางกับนี่ นี่บั้งไฟโบกน้อยนี่ อ่าเอาก่อนบังนึงเอาบังนี้ก่อน มา โอ้อันนี้ก็ใส่ตะปูคือกันเนาะครับเนาะ
ใส่ใส่ครับตะปูสาม
โอ้เป็นบังหน่อยเฮ็ดคือจังบังใหญ่เนี่ยว่าซั่นเถาะ
แบบเดียวกันเบิด
โอ้เข้าท่าเข้าท่า
หางอันบ่ไอ้บ่ได้เฮ็ดเขาเนาะ
ใส่ตะปูรุ่น
อืม
หางมันน้อยโพด
โอ
จะสิ้เสี่ยงสูงได้ได้ไว้อยู่นะ
มาเบิ่งนำกันเบิ่งบังหน่อยก่อน
อยากจะต้องไปแข่งมันสิอีกแบบนึง
โอ้แต่ว่าอันนี้เป็นเป็นบ่ได้ทวงเนาะครับเนาะเป็นแบบเอาจุดเล่นอ่าขายให้เด็กน้อยไปจุดเล่น
บ่ได้ทวง หนึ่งบ่ได้ทวงสองบ่ได้ติดปีกคันติดปีกรุ่นนี้มันสิได้อยู่ร้อย
อืม
ร้อยกว่าพุ่นเด้
กติดปีกแต่ว่าตัวนี้เน้นขายให้เด็กน้อยไปจุดเล่นเนาะครับเนาะ
ครับครับ
โอ้เอาจุดบ้างครับผม ว่าจะเป็นจังไดอ่า อ่า
เอากล้องส่องให้แน่กล้อง
โว้ว โอ้สุดยอดเลยขึ้นเร็วแห้ง
หางอยู่วะ
ไปปลาทั่ว โอ้ ปาดตัดแล้ว
หาย
เห็นบ่บาดนี้
เห็นวะ
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ซิดนะครับบ่ได้ทวงกันนี่โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้บังน้อยๆโอเคเดี๋ยวมาเบิ่งบังนั้นเลยบาดนี้ มาเอาขึ้นเลย เบิ่งว่าจะเป็นจังได อันนี้ย่างให้บ่นี่สิไล่ลอยขึ้น
บ่หารหยังเลย
บ่หารย่างเนาะ โอเค <laughs> ให้เพิ่นให้เพิ่นสอนเฮ็ดจังสิไปอันให้เพิ่นย่างให้อยู่ได้อย่างนี้ <laughs> โอเคใส่เลย ฐานจุด <laughs> สิเล่นหายว่าซั่นนี่ <laughs> อันนี้ผมเฮ็ดเองนะครับนี่ <laughs> อันนี้คือเป็นเป็นหม่องร่องเลย ร่องอยู่ในบ้านนี่แหละเพราะว่ามันเป็นบั้งไฟกาบกล้วยแล้วก็ บ่มีปัญหาคือจังบั้งไฟทอมาครับมาเบิ่งบั้งของผมพันเองนะครับแต่ว่ามีเทรนเนอร์ เบิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะขอจุดเองว่าเป็นจังไดแต่ว่าก็ ขอให้ออกไกลๆหน่อยจักหน่อย ออกออกไกลๆจักหน่อย โอเค เบิ่งกันว่าจะเป็นจังได โอ้ ไปเว้ย โอ้ ขึ้นสูงคือกันแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะเห็นบ่แต่ว่าเมฆตอนนี้บางออกแล้วนะครับสองกล้องสองคนหมดเด้นี่ อยู่ล่องสิเห็นบ่ครับ บ่เห็น แต่ว่ามันครึ้มแหน่จักหน่อย นี่
เธอขึ้นของเราอยู่เด้อ
มันถอดสูงมันบ่นี่
<laughs>
เออมันถอดสูงมันบ่นี่
กล้องสองตัวเสย
อากาศแน่นี่เบ้าเป็นเบ้าเลย โอ้ยไม่ได้ตกแถวนี้ดอก บ้านไม่ก็จะ
มันบั้งไฟตัวน้อยแห้งเลยครับบั้งไฟตัวน้อยเราลุ้นกล่องเลย
เห็นบ่ครับบ่เห็นสรุปแล้วบ่เห็นทั้งสองบั้งนะครับเพราะว่ามันขึ้นสูงแฮงแล้วก็เมฆพี่น้องสังเกตเบิ่งเมฆมันอยู่ต่ำนะเพราะว่ามันมันเข้าเมฆไปแล้วก็แนมบ่เห็น โอเคครับผมถ้า มาคลิปแบบนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำไปด้วยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ